นี้จะมารีวิวบ้านบาร์บี้นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องแรกกันเลย ห้องแรกจะเป็นห้องนอนนะคะ จะมีเก้าอี้ค่ะ ห้องนอนแต่ว่ายังไม่มีที่นอนนะคะ อันนี้จะเป็นที่วางหมวกค่ะ ไปดูห้องต่อไปนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ จะยกของมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นขวดแยมสตรอเบอรี่ค่ะ นี่เป็นขวดอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เขียนว่าข้าวโพดหรืออะไรเนี่ยแหละ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ อันนี้เป็นไมโครเวฟค่ะ เปิดได้นะคะ เป็นข้างในแบบนี้ ตู้นี้มันปิดไม่ค่อยสนิทนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันบ้างนะคะ นี้ก็จะมีตะหลิวอันเล็กค่ะ มีดค่ะ ทัพพีค่ะ ส้อมค่ะ อันนี้มันเปิดแล้วก็จะมีแสงนะคะ ค่ะ หัวแก๊สนี้ก็หมุนได้นะคะ อันนี้ต้องใส่ถ่านนะคะ มันถึงจะมีไฟแล้วก็มีเสียงเพลง เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลย อันนี้เราให้เป็นตู้เย็นมินินะคะ ข้างในก็จะมีไข่ไก่ค่ะ แล้วก็มีพุดดิ้งค่ะ พุดดิ้งรสสตรอเบอรี่ค่ะ พุดดิ้งรสช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็มีแอปเปิ้ลค่ะ เริ่มหมดเลย สักครู่นะคะ เดี๋ยวเก็บก่อน โอเค อันนี้จะเป็นตู้แช่แข็งค่ะ มีเค้กกับโดนัทนะคะ อยู่ข้างใน อันนี้เป็นเตาอบค่ะ มันจะเปิดยากนิดนึง โอ้ย เปิดไม่ออก โอเค นี่นะคะเตาอบ อันนี้จะเป็นตู้เก็บของนะคะ ตู้เก็บพวกซอสนะคะ ขวดซอส แต่ว่าเราไม่มี อันนี้มี ไข่เจียว เอ้ย ไข่ดาวค่ะ แล้วก็ไข่เจียว มาดูในกล่องนี้นะคะ จะมีจานค่ะ จาน2ใบนะคะ มีหม้อค่ะ มีฝาปิดหม้อนะคะ มีกระทะค่ะ แล้วก็ฝาปิดกระทะนะคะ ก็จะมีมีดช้อนส้อมนะคะ ในนี้จะมีอาหารเล็กน้อยค่ะ มีมะเขือเทศสับค่ะ ผักสับค่ะ แล้วก็มีไส้กรอกค่ะ ปลาหมึกค่ะ แล้วก็พิซซ่าค่ะ อันนี้จะมีอาหารแค่เล็กน้อยนะคะ นี้ใช้ดินน้ำมันปั้นเอานะคะ อาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ กล่องนี้จะเป็นกล่องอาหารนะคะ มีสปาเกตตี้ค่ะ ซุป ก๋วยเตี๋ยว บาร์บีคิวค่ะ ผักค่ะ ปลาหมึกค่ะ เนื้อ แล้วก็มีขนมปังค่ะ แล้วก็ ไส้กรอกค่ะ อยู่ในกล่องนี้หมดเลยนะคะ ในนี้จะเป็นของว่างค่ะ เป็นแบบพวกลูกอมนะคะ เปิดไม่ออก มีอยู่3รสค่ะ อันนี้เป็นรสแบบโคลานะคะ รสนม อีกรสหนึ่งแป๊บนะคะ รสกีวีค่ะ ไปดูห้องต่อไปกันค่ะ ห้องนี้ก็คือห้องครัวนะคะ อันนี้เราจะเก็บรวมๆกันไว้นะคะ มันจะได้ไม่รกห้อง จะมีขาตั้งค่ะ มีรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ มีรถเข็นนะคะ รถเข็นนี้มันเข็นได้จริงนะคะ ล้อหมุนได้ อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ค่ะ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ อันนี้ถ้ากดตรงนี้ก็จะมีแสงค่ะ ตรงนี้เลื่อนลงได้ค่ะ กลุ่มพวกนี้กดได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เลื่อนลงได้ค่ะ เป็นเหมือนใบเสร็จ จะถ้ากระดาษหมดเปลี่ยนกระดาษก็ได้นะคะ แกะตรงนี้ออกมา ข้างในจะเป็นกระดาษ อันนี้
Welcome.
จะเป็นเพลงค่ะ
Which is better want to buy? What do you want to buy?
ตรงนี้จะเป็นที่รูดบัตรเครดิตนะคะ ข้างในจะมีเงินค่ะ
Thank you.
และเอาเหรียญ 25 สตางค์ 50 สตางค์มาใส่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแบงค์ปลอมค่ะ อันนี้เป็นกล่องของนะคะ มี ตัวตุ่นค่ะ อันนี้เราเอามาใส่เองนะคะ แล้วก็มีที่เขามาให้นะคะ มีกล่องขนมปังค่ะ ขนมปัง นมค่ะ แครอท กล้วยค่ะ มะเขือเทศค่ะ ค่ะ บัตรเครดิตก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบัตรเครดิตนะคะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ โอเค ค่ะไปดูห้องต่อไปค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ มีแต่โซฟาอันเดียว โซฟาอันนี้หมอนนุ่มนะคะ ข้างในจะเป็นกระจกค่ะ นี่นะคะ เป็น กระจกแบบนี้นะคะ เห็นเลย แล้วก็มีบัตรเครดิตที่บอกนะคะ มีไข่มุกค่ะ ก็มีไข่มุกนะคะ มันอยู่ไม่ค่อยคงทน ถ้าปล่อยมันก็จะ โอเค เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไป ห้องอันนี้เป็นห้องเก็บชุดราตรีนะคะ มีชุดราตรีสีเหลืองกับชุดราตรีสีชมพูค่ะ ในกล่องนี้มีกระเป๋าเดินทางค่ะ สามารถเปิดได้นะคะ มันเปิดยากนิดนึง นี่ค่ะ ข้างในก็จะอย่างนี้ ดึงขึ้นได้นะคะ ปิด หมุนได้ค่ะล้อ มีลิปสติกค่ะ แล้วก็มีหมวก กระเป๋าค่ะ มาดูห้องแต่งตัวอีกห้องหนึ่ง มาดูห้องแต่งตัวค่ะ อันนี้เป็นกล่องเสื้อผ้านะคะ จะมีชุดอยู่ประมาณ3ชุดนะคะ 3-4 ชุด มีชุดนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าชุดอะไรมีคนเอามาให้เรานะคะ อันนี้เป็นชุดที่มากับตัวบาร์บี้ค่ะ อันนี้เป็นชุดพยาบาลค่ะ แต่ว่าหมวกของมันหาย อันนี้เป็นเสื้อเอวลอยนะคะ กับกางเกงยีนค่ะ เสร็จแล้วมาดูกล่องรองเท้ากันนะคะ ข้างในก็จะมีรองเท้าอะไรบ้างขอเลือกเองค่ะ มีรองเท้าบูทค่ะ รองเท้าสเก็ต ไม่ใช่ของแท้นะคะ เพราะว่าล้อมันหมุนไม่ได้ แล้วก็สองคู่นี้เป็นรองเท้าแก้วค่ะ ก็จะมีรองเท้าหนัง อยู่ไหนเอ่ย น่าจะเป็นรองเท้าหนังนะคะ คิดว่ารองเท้าผ้าใบค่ะ รองเท้ารูปดาว รองเท้าแตะค่ะใส่อยู่บ้าน รองเท้าคู่นี้จะมีสองคู่นะคะแบบนี้ แล้วก็คู่นี้ค่ะ แล้วก็จะมีคู่นี้ แล้วก็มีคู่ที่ใส่ไปทำงานนะคะสองคู่แบบนี้ ก็เป็นรองเท้าคู่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูอีกอันนึงนะคะ มีโทรศัพท์ค่ะสองเครื่องนะคะ มีหวีหนึ่งอันค่ะ ในกล่องนี้จะมีกิ๊บนะคะ แล้วก็มีกุญแจของเคาน์เตอร์อันนั้นนะคะ ก็จะมีเงินค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีในนี้ก็จะเป็นตุ้มหูนะคะ เดี๋ยวให้ดู ตุ้มหูดอกไม้นะคะ แล้วก็ตุ้มหูแบบนี้ค่ะ ก็แบบนี้มีอยู่4คู่นะคะ แบบดอกไม้นะคะ จะมีอยู่2คู่ค่ะ แล้วก็มีสร้อยคอค่ะ มีมงกุฎค่ะ มี2อันนะคะ มงกุฎ แล้วเดี๋ยวมารู้จักกับบาร์บี้ค่ะ ตัวนี้ชื่อเคนค่ะ เป็นแฟนกับเนโตะนะคะ มีลูกชื่อกิวี่ค่ะ คนนี้ชื่อนาตาชานะคะ เป็นลูกสาวคนเล็กค่ะ เนโตะนะคะ เป็นเพื่อนของนาตาชาค่ะ ตัวนี้ชื่อไอเล็กค่ะ เป็นแมวของนาตาชา ตัวนี้ชื่อบาร์บี้ค่ะ เป็นพี่คนโต เป็นพี่ของนาตาชานะคะ คนนี้ชื่อมิลกี้ค่ะ เป็นคนรับใช้ส่วนตัวของบาร์บี้กับนาตาชานะคะ คนนี้ชื่อคิตตี้ค่ะ เป็น แม่บ้านค่ะ คนนี้ชื่อออโต้ค่ะ เป็นแฟนกับคิตตี้ ตัวนี้ชื่อปุกกี้ค่ะ เป็นลูกของคิตตี้ คิตตี้มีลูก2คนนะคะ คนแรกชื่อคนโตนะคะ ชื่อมิลกี้ค่ะ คนที่2ชื่อปุกกี้ค่ะ และเราจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ชื่อฟ้าใสค่ะ เป็นแม่ของบาร์บี้กับ นาตาชานะคะ ใส่ชุดแต่งงานค่ะ คุณแม่เอาตั้งไว้ก็เลยไม่เล่นนะคะ ค่ะ วันนี้รีวิวว่าบาร์บี้ก็จบแล้วนะคะ งั้นวันนี้บ๊ายบายค่ะ